มากินแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผิ่งครับพี่น้องแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพร้อมผักครับผักเกษตรบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ผักเกษตรผักเกษตรเพิ่นว่า ฮ้อนๆครับ อื้อหือ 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 มาเด้อพี่น้องเอ้ยมานี่แกงหน่อไม้ส้มครับแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผิ่งครับพี่น้องตัวพร้อมไก่ครับบัวบัวตูนจุด สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสุขุสุขคนครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้ครับพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผิ่งครับพี่น้องแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยพร้อมผักครับผักเกษตรบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ผักเกษตรผักเกษตรเพิ่นว่า <laughs> มามาแฟนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับมากินแกงหน่อไม้ส้ม ใส่เห็ดเผิ่งเด้อพี่น้องเด้อใส่ผักกะแยงจักหน้อยสีหอมๆเห็ดปวกก็มี
เห็ดปวก มีเห็ดเผิ่งเห็ดปวก
ป๊าดเงาเห็ดปวกมาพี่น้องเอ้ย
ใส่ไก่พร้อม
ใส่หอดไก่
ใส่ซุแนว
โอ้ย เลดเฟดเลยพี่น้องขายเห็ดปวกมามาแฟนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับผู้ใดไปกินข้าวกินน้ำเด้อหาปลาข้าวปลาปลากินน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้
ผักกะแยงหอมห่วยๆ
โอ้ยคักปานหยัง เอาจำจำพี่น้องจำจำจักเล็กจักน้อยครับแกงหน่อไม้ส้ม พร้อมผักกับผักเกษตรบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง นะทางพี่ มาเฮ้ยเอ้ยยายสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้กินแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดปวกน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดปวกไง นะส่วนน้ำรองคอกันนะ หัว สมไม้มอยดีๆพี่น้องเลย มาจัดไปครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดเผิ่งเห็ดปวกก็มี ฮ้อนๆครับ เห็ดปวกไงครับ มาตัวกัดกับบ่ขาดพี่น้องเลยเงาเงี้ยเลย สี่กว่าก็ ตัว ฮ้อนๆครับ อืมมื่นครับ หวานครับ โอ้ สุดยอดพี่น้องเลยหอมผักกะแยงจังหน่อยครับ หน่อไม้ส้ม อืม มาเด้อเอื้อยอายสมองสุบอนครับมัน กินแกงหน่อไม้ส้มนำกันครับ เสร็จปานห้องนอน หน่อไม้ส้มอ่อนๆครับพี่น้อง ส้มพอดีพอดี อืม ฝนตกพี่น้องเอ้ย ขึ้น ใส่พายุเข้าแล้วคือ โอ้ เข้าท่าครับพี่น้อง หอมผักกะแยงหินหิน อืม <coughs> ขายเห็ดปวกเงานี่ท่านหมดอยู่ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ดอกแง่กัดกับบ่ขาด อืมงับปุดๆเลย เข้าตาครับพี่น้อง มามือรวยๆอยู่พี่น้องเห็ดปวก อืม อืม มาครับพี่น้อง อืม <coughs> น้ำผสมแก้วเนี่ยกระเสียพี่น้อง ใส่เห็ดด้วย ปิ้งไก่ก็มีพี่น้องก็ปิ้งไก่ตลาด ใส่น้ำกันครับพี่น้อง ว้าครับพี่น้อง สุดยอด หน่อไม้ส้ม คนละคนกับคาร่ำเด้อพี่น้องเอ้ยนอกินหน่อไม้ส้มบ่ได้ ผู้คนก็ว่ามันน้อย เกษตรอ่อนครับให้หน่อยจ้า ฮะปิดไว้พี่น้องเอ้ย สุดยอด เห็ดเผิ่ง <coughs> พากันไปเก็บกับหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง กินยามบ่มี เดี๋ยวปั่นมากินน้ำ อืม มื้อนี้ผักง่ายๆเอาพี่น้อง ผักเกษตร อืม ฟังเลยพี่น้อง ที่เก้าสองมันว่า เบิ่ง ให้เปิดเป็นญาตรับฟังได้พี่น้องเนาะ นก ก็ห้องความมันบ่ว่า อืม เลี้ยงน้ำดีมันจะน่าพี่น้องแซ่บ นี่มันใกล้ตลาด โอ้ สุดยอดครับพี่น้องแซ่บ แกงหน่อไม้ หน่อไม้ส้มใส่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อมีเห็ดรวมกับเห็ดเผิ่งเห็ดปวกก็มีครับพี่น้องพร้อม ไก่ก็ใส่น้ำแต่ว่าเป็นไก่ตลาดพี่น้อง เลยมันนิดนึงครับอ่ะ ลองเบิ่งครับ แกงใส่กันลองเบิ่งรสชาติสิเป็นแบบใดต้องสัมผัสด้วยตนเองเด้อพี่น้องเด้ออาจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุ๊ผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะเปิดพร้อมได้เห็นน้ำนะครับ บ่เปิดบ่พอซะเลยเพิ่นว่า อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสุขทุกคนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ จิ้วๆ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ